ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาใน
เรียนเชิญเข้ามาด้านในก่อนนะเจ้าค่ะ
เรือนรับรองนะคะซึ่งเป็นที่ที่เราจะได้มาร่วมฟังการบรรยายของเจ้าหน้าที่นะคะว่าที่มาที่ไปของเมืองมัลลิกานั้นเป็นอย่างไรมาจากไหนนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาร่วมชมพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะค่ะตรงนี้ค่ะ
คุณลูกค้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครูและคณะจะพาเพื่อนๆมาร่วมชม บรรยากาศที่สวยงามเป็นการย้อนรอยในราวรศหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ณ เมืองมัลลิกาค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูจะพาเพื่อนๆเข้าไป ร่วมรับฟังการบรรยายเกี่ยวกับประวัติของเมืองมัลลิกานะคะ เพราะว่าประวัติเหล่านี้เป็นประวัติที่ พวกเราควรได้รับทราบและรับรู้ถึงที่มาที่ไปหรือรากเหง้าของชนชาวไทยทั้งหลายนะคะ ค่ะ บรรยากาศเหล่านี้เป็นบรรยากาศภายนอกของเมืองมัลลิกานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆเข้าไปร่วมรับฟัง ในห้องเล่าเรื่องแห่งนี้นะคะ ว่าความเป็นมาเป็นอย่างไร
เลยเจ้าค่ะ ถ่ายรูปได้เจ้าค่ะตรงนี้เป็นห้องเล่าเรื่องซึ่งภาพต่างๆที่อยู่โดยรอบเนี่ยเป็นภาพ ที่เราขอมาจากหอจดหมายเหตุซึ่งเป็นภาพจริงในอดีตนะเจ้าค่ะตรงนี้ในสามารถบันทึกภาพหรือวิดีโอถ่ายรูปได้หมดเลยเจ้าค่ะเรียนเชิญด้านในเลยเจ้าค่ะรอเพื่อนสมาชิกก่อนนะเจ้าค่ะฟังข้อมูลเพราะว่าเรามีในส่วนของการทำกิจกรรมด้วยต้องขอแจ้งในส่วนของสถานที่ขึ้นไปนั่งบนเรือนกับคุณลุงคุณหญิงก็ได้นะเจ้าค่ะถอดรองเท้าขึ้นไปนั่งได้เรียนเชิญด้านในก่อนนะเจ้าค่ะเข้ามาลึกๆเลยเจ้าค่ะเข้ามาลึกๆเลย
บริเวณนี้ก็จำลองเป็นท้องพระโรงของ
ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะเจ้าค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองมัลกา
อ่ารัชกาลที่ห้านะคะ เนี่ยค่ะ
การศหนึ่งสองสี่วันนี้ได้ โอกาสเป็นตัวแทนแจ้งในส่วนของข้อมูลของเมืองมัลลิกาให้ทุกท่านทราบ ขยับเข้ามาได้เลยเจ้าค่ะก่อนอื่นเข้ามาในห้องนี้จะขออนุญาตให้ทุกท่านหันไปทางฝั่งนู้นนะเจ้าค่ะ กราบเสด็จพ่อรอห้าของเราเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านที่ท่านทำให้ทุกเราทุกคนเป็นไทยเจ้าค่ะ เสด็จพ่อรอห้าของเราทำให้พวกเราทุกคนเป็นไทย เพราะฉะนั้นอยากเห็นบรรยากาศของ ชาวสยามที่เราเลิกทาสเรียบร้อยแล้วในปีรศหนึ่งสองสี่ดูได้ที่เมืองมัลลิกา หลังจากทุกท่านก้าวผ่านประตูเข้าไปด้านในทุกอย่างด้านในจะเป็น บรรยากาศในสมัยรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งสองสี่นั่นเอง อาหารไทยขนมไทยทุกสิ่งอย่างด้านใน เราปรุงด้วยเตาถ่านและเตาฟืน เพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกท่านจะเข้าไปเห็นถึงกลิ่นอายของ ในสมัยรศหนึ่งสองสี่กะทิที่เราขูดและคั้นเอง ไม่ใช้กะทิกล่อง ไม่มีการใส่สารปรุงแต่ง
ค่ะ ตอนนี้คุณครูจะพาเพื่อนๆเข้าไปยังบริเวณภายในเมืองมัลลิกานะคะ เป็นบรรยากาศที่ย้อนยุคหรือย้อนรอยในอดีตที่เราควรจะได้เข้ามาร่วมชม ตอนนี้เราก็เริ่มผ่าน ประตูเมืองมัลลิกา บรรยากาศภายในเดี๋ยวเราจะได้สัมผัสกันเลยนะคะ ค่ะ นี่เป็นทางเข้าแล้วก็เราก็จะเห็นบรรยากาศที่สวยงาม อบอวลไปด้วยกลิ่นไอของความเป็นเมืองเก่าในรศที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะ เราก็จะพบ ป้าย เป็นลักษณะแผนผังแผนที่นะคะ ให้เราได้ทราบว่าที่ตั้งต่างๆจะอยู่ตรงไหน ค่ะ บริเวณนี้เราก็จะเดินเข้ามาพบกับร้านค้า
สารกันบูดพวกอะไรนี่เตาก็ใช้เตาถ่าน
ค่ะ
แบบ
อืม
ย้อนยุคแบบโบราณโบราณ
อืม
กะทิเราก็แบบขูดจาก กะทิสดๆมะพร้าวไอ้ใช้กระต่ายสมัยโบราณขูดกะทิสดๆค่ะ
ค่ะ สุดยอดสุดยอดเลยค่ะ ค่ะ ดูจากเครื่องใส่ภาชนะที่ใส่นะคะ เป็นโบราณนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ เข้าสู่เมือง มัลลิกานะคะ ซึ่งจะมีอาหารคาวหวานนะคะ ซึ่งจะทำประเภทโบราณทั้งนั้นเลยนะคะ ชื่อร้านเห็นไหมคะ พร้อม วิไลค่ะ ค่ะ ค่ะ ดูน้องที่ทำนะคะ แต่งกายได้สวยงามนะคะ ตามยุคตามสมัยเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ ค่ะ นี่ขนมอะไรเจ้าคะ ค่ะ เอ่อ มีขนมตะลุ่มด้วยนะคะ ค่ะ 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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะเจ้าค่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะพาเพื่อนๆเข้ามา ชมบรรยากาศเรือนไทย ที่สวยงาม ในเมืองมัลลิกานะคะ ลักษณะเรือนก็จะเป็นลักษณะของเรือนคหบดีค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไป
ตอนนี้คุณครูจะให้เพื่อนๆได้ชมภาพรวมๆก่อนนะคะ
ชมค่ะ
ในบริเวณของเมืองมัลลิกาค่ะ ค่ะ
ค่ะ คณะของเราได้รับเกียรตินะคะ ก็คือเราได้มาร่วมรับประทานอาหารย้อนยุคแห่งเมืองมัลลิกาค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศในการรับประทานอาหารแบบโบราณโบราณย้อนยุคของเมืองมัลลิกานะคะ ค่ะ
อันนี้เป็นลักษณะของผัดหมี่ใช่ไหม อันนี้น้ำพริก น้ำพริกผักต้ม คนสวยค่ะ ยิ้มหน่อยนะคะ อะไรคะ
น้ำพริกค่ะน้ำพริกผักต้ม
น้ำพริก เจ้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คณะของเรานะคะ ก็พร้อมใจกันร่วมรับประทานอาหารในมื้อกลางวันค่ะ ทานอะไรคะ
ตอนนี้มัสมั่นไก่
โอเคค่ะ พร้อมค่ะ ค่ะ เหงื่อการแตกเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ
ถูก
ค่ะ ค่ะ
ต้องให้โอเค
นี่ นี่คือท่านนายกนะคะ
ต้อง
ท่านนายกนะคะ ค่ะ ทานหรือยังคะ
ยังเลยครับ
นะคะ
รอให้เรียบร้อยก่อนครับเดี๋ยวปิดตูดทีหลังได้ไหม
ค่ะ พี่แดงทานอะไรคะ
ขนมชั้นขนม เอ่อต้มค่ะ แบบโบราณโบราณค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขนมลืมกลืนค่ะ ขนมลืมกลืนค่ะ
ค่ะ โอ้ น่าทานมากเลยนะคะ ค่ะ ด้านนี้จะเป็นผลไม้นะคะ ค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น น้ำยานะคะ น้ำยาขนมจีน อร่อยอร่อยนะคะ ค่ะ ส่วน ส่วนด้านนั้นก็จะเป็นลักษณะของเครื่องเคียงนะคะ เครื่องเคียง น่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ
มาใครเอาใครลูกชายทั้งใครลูกเขย
ขายลูกเขยกันก่อนใช่ไหมคะ ค่ะ ด้านนี้จะเป็นด้านข้าวนะคะ ข้าวนี้ก็จะเป็นข้าวที่ไม่ขัดนะคะ ค่ะ
นี่ข้าวอะไรเอ่ย
อ่า ข้าวอะไรไม่ขัดนะเขาเรียกข้าวอะไร
ข้าวซ้อมมือ
ข้าวซ้อมมือค่ะ ค่ะ ท่านนายกเลือกทานข้าวซ้อมมือนะคะ
ไอ้คุณเวลารู้จักไหม
ค่ะ คุณครูก็พาเพื่อนๆมาร่วมชมบรรยากาศพอคร่าวๆในเมืองมัลลิกา แล้วก็อาหารที่แสนอร่อยอร่อยที่พวกเราได้ร่วมกันรับประทานนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูจะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะเรายังจะมีกิจกรรมอีกหลายกิจกรรมที่คุณครูจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็น เอ่อ อี พี แรกค่ะ เดี๋ยวชมต่อไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ใน อี พี ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ